นี่คุณแอบตามดูฉันเหรอ โอเค ถ้าจะทำกันถึงขนาดนี้ แต่ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมเวลาคุณสุรสิทธิ์พูดถึงคุณนะเขาไม่เคยมีความสุขเลย เพราะคุณเลี้ยงลูกแบบนี้ไง คุณทำให้ลูกอึดอัด ตามติดทุกฝีก้าว แล้วเขาก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ทำขนาดเนี้ย ไม่ต้องมาสารแนยุ่งเรื่องการเลี้ยงลูกของฉันหรอก
แล้วนี่คุณสุรสิทธิ์เขารู้ไหมคะ ว่าคุณทำกับฉันแบบนี้
ยังจะกล้ามาพูดอีกนะ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ย ก็คงจะอ่อยผู้ชายไม่เลิก อ่อยหนึ่งคนสองคน สามคนแล้วก็พาขึ้นห้องนอนไปพร้อมๆกันเลย
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรเหรอคืออะไรคืออะไรนี่คืออะไร เธอนี่มันเป็นผู้หญิงที่สัมสอนจริงๆเลย